สวัสดีครับ อยู่กับผม ช่องบ่าว ภูไทครับ กับช่องบ่าว ภูไทครับ มื้อนี้ มาตัดข้าวครับ ตัดข้าวครับ มันครับ ตัวที่ตัดตัดแล้วนะ สิประมาณ ประมาณนี้ครับ ตัวที่ตัดแล้ว แต่ว่า หญ้าที่แรกมาตัดนี่ว่าหญ้าหลายคักครับแต่ว่าน้ำน้ำน้ำเริ่ม เริ่มมีมาฝนตก ตกรินแน่ ก็เลย น้ำสิท่วมแหน่จักหน่อยแต่ว่ากำลังเริ่มสีเขียวครับ ตอนนี้ยังไปปล่อยน้ำอยู่ครับ ตัวนี้เขาว่านนะครับ ไอ้รถอีแต๊กนะครับหยอด ไอ้ เขาหยอด เว้าผิดครับเขาหยอด รถอีแต๊กหยอด จะมีทางใต้อยู่ครับ เดี๋ยวผมว่าไปเบิ่งใกล้ๆครับ ตัวที่พระท่านได้ตัด ก็อยู่ตามบ้านนี่แหละครับ บ่ฮู้ว่าเฮ็ดอิหยัง ไม่กี่กินบ่ได้ดอกเด้อ หน่อไม้ครับ เห็นกันบ่ นี่ครับกำลังแตก ตามภาษา นี่ครับหน่อนี่ แตกเริ่มแตกหลายอยู่ครับ ถ้าฝนตกมา แตก น้ำเริ่มจะ หลายเนี่ยครับ มันก็เลยจะท่วมเนี่ย แตกหลายครับ ไปแกง แกงใช้ไอ้ ผักคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวที่พระท่านตัดเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศ อยู่หน้าครับ กับสวนกล้วย หญ้าเริ่มรกแน่นะครับ กับ ป่าอ้อยครับ นี่ครับตัวตัดแล้ว แต่ว่าสิสิตัดตื่นกันนี่ครับ แต่ว่าตัวนี้ผมตัดได้สองมือนะครับ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ตกคลองน้ำ นี่ครับ เพิ่งตัดนะ ตัวนี้เพิ่งตัดไปบางหันนี่ครับ ประมาณ พอพอชั่วโมง ยังขี้ไล่ครับ ยังเป็นไปได้กับชั่วโมงหนึ่ง น่าจะได้ครับ ตัวนี้พอท่านตัดครับให้นี่ เดี๋ยวจะ ตัดอยู่ครับเดี๋ยวผมตัดให้เบิ่งครับ ครับนี่แหละครับ เครื่องตัดหญ้ากับใบตัดข้าว ใบประมาณ คือกว่า น่าจะสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบนะครับประมาณสี่สิบเซน มุมตัวที่ตัดแล้วมุมนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นแถวอยู่ครับ เป็นแถวเป็นช่วงเป็นช่วงไปอยู่ก็คือ ช่วงแถวที่เป็นต้นเป็นต้นนะ จะเป็นเขาครับ นี่ครับเป็นวางเป็นวางไป นี่ครับคือต้นเขาและกลางร่องกลางนี่ คือหญ้าครับแต่ว่า เราจะตึงน้ำไว้ จากสีเลยครับแล้วก็ใช้ปุ๋ย ก็คือ ไอ้นี้เลยครับ เขาจะเกิดก้อนหญ้า ก็คือมันจะได้กินปุ๋ยก่อน ก็บ่มีอย่างไรเนาะครับเนาะ นี่ก็ ไว้ครับ ลมเลยครับ งามครับ หม่องนี้งามครับเป็นลมครับ หม่องอื่นยังบ่ขึ้นได้ดีครับ เบิ่งตาครับ ถ้าเฮ็ดพันธุ์นี่สุดยอดครับตาตาตานูนจังซี่ครับ ตามันบ่งามตามันจะเรียบ ตัวนี้ตามันนูน ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิ ตั้งกล้องไว้ตัดเบิ่งจักคราวครับ ว่าจะสิถือนิ้ว อันตรายครับ บ่ค่อยครับ ตัวนี้เครื่องปลูกขยายใหม่นะครับ รถน้อยเป็นรถห้าสิบเอ็ดนี่นะครับปลูก มึงครับ แต่ละร่อง เดี๋ยวไปเบิ่งตัดเข่าเลยนะครับ ฝั่งนั้น ฝั่งนั้นจะเป็นสวนมันครับ ต่อจากไหนานี่ก็คือขึ้นไปหัน เรียบๆเขียวๆนะครับ เป็นสวนมัน เดี๋ยว สิตัดให้เบิ่งนะครับจักหน่อย ว่าสิค่ำแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศครับ โดยรวม อยู่บ้านนอก นี่ครับ มี ป่าอ้อย สวนกล้วย ข้าวสวนมัน ตัวนั้นก็ นะครับ สวนมันสวนกล้วย บรรยากาศช่วงครึ้มๆฝนตกครับ ฝนตกแน่บ่ตกแน่ตกริน บ่ถึงขั้นแรงครับแต่ว่าที่มันมีน้ำนี่ก็คือว่า สวนมันก็ยกร่องลงมา ลงมาตามร่องก็จะมีน้ำสวนอ้อย ก็คือไหลลงมาจั่งซี้ ก็คือน้ำมารวมอยู่กลาง ก็เลยจะมีน้ำเนี่ยครับถึงตก บ่แรงก็น้ำไหลก็ จะมีน้ำนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้เบิ่งครับ มาเบิ่งก่อนสิตัดครับว่าหญ้าจั่งใด นี่ครับหญ้า จั่งซี้เลยครับ ข้าวกับหญ้า อยู่นำกัน เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ ข้าวกับหญ้าอยู่กันนำกันจั่งซี้เลย นี่คือข้าวครับต้นข้าว นอกนี่คือหญ้า หญ้าแล้วนี่ก็ต้นข้าว ตัวนี้ก็เริ่มแตกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง มันจะ แตกเป็นหน่อขาวๆขึ้นมาครับ เบิ่งตัดข้าวกันเลยนะครับ จะได้ยินเสียงน้ำไหมนะครับ พอ นะครับ พอปล่อยน้ำอยู่นี่ ก็ปล่อยน้ำจาก ไร่นี่ครับ ครับบรรยากาศโดยรอบครับ ตอนนี้ก็จะมี จั่งซี้ล่ะครับ มีกอไผ่ ต้นกล้วยสวนอ้อย สวนมันสวนข้าว กล้วยครับตัวนี้ก็ปลูกคือกันครับ ปลูก เทิงไร่นาครับจะมีสระอยู่หั้นครับ สระ มีสวนนา บรรยากาศก็ อันนี้แหละครับที่นั่นก็ จบคลิปส่ำนี้เนาะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าว ภูไทก็ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าว ภูไทก็ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ บรรยากาศ ตามสวน ของบ่าว ภูไทครับ สวนอ้อยสวนมัน กับป่าข้าว บรรยากาศ บ้านๆครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อบ่าว ภูไทนี่ด้วยครับทุกท่านก็ ขอจบ คลิปส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ